ความจริงคือสิ่งไม่ตายเหมือนที่เธอนั้นหลอกฉันไม่ได้
ล้างได้ 2 วันครับ FC
อาจจะรู้ในวันที่สาย
มอมแมมอีกแล้ว ลูกสาว
ยอมเป็นควายเพื่อความรักดีอย่างน้อยก็เคยได้ทำถึงจะช้ำแต่ว่าฉันเต็มใจเป็นคนดีที่เธอไม่จำยังตอกย้ำให้เธอมาทิ้งฉันไป
วันนี้ก็อยู่กับ GRX Lemon 200R นะ GR 200 ฮะ เลมอน
ให้เธอไปทั้งหมดไม่เคยคดไม่เคยโกงอยากเห็นเธอสุขสบายจนวันสุดท้ายที่ลงลงความรักที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นเรื่องเก่าวันที่เคยสุขใจเป็นแค่ละครนำเน่าเจ็บแล้วก็จำขอเวลาทำใจเธอมาทำให้กลัวจนไม่กล้ารักใครพักใจกันยาวๆปวดร้าวเหมือนปวดฟันเขาถามว่าฉันเป็นใครก็ตอบเขาไปพี่น้องกัน
ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ จอดทำงานครับจอดไว้ที่ทำงาน ฝุ่นเกาะเต็มเลยครับ ผมมีขี้นกด้วย ชอบบั้นท้ายครับบั้นท้ายสวยมาก แหลมคม ไฟท้ายสวยครับ ป้ายทะเบียน ได้นี่นะครับปีใหม่นี้ครับ
แค่นั้นก็จบ เราคงไม่พบกันอีก
ท่อเสียงดีนะครับเสียงนุ่มเสียงหวานดูฝุ่นครับ
เส้นทางที่ควรจะหลีกให้เธอเดินไปไม่ต้องสนกับอดีต
โอ้โห จอด 2 วันครับไม่ได้ขับ
ขอให้โชคดีไปจนวันตายอย่าได้โชคร้ายเหมือนที่ฉันเจอเขาคงหมดแล้วที่จะคุยกับเธอยินดีจะปล่อยมือถ้ามันคือสุขของเธอหมดเรี่ยวแรงที่จะยืนไว้ได้แต่เพียงมองดูเธอที่เดินจากไป
2 วันฝุ่นเกาะเต็มครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ท่านผู้ชมท่านใด ที่อยากจะได้นะฮะ ติดต่อรับรถได้นะแต่ว่าต้องจองล่วงหน้านะครับ เพราะว่ารถไม่มีค้างสต็อกที่ร้านนะครับ
ฉันมีค่าแต่ไม่มีความหมายไม่กี่คำที่อยากจะพูดคือ bye bye และแล้วก็ต้องรับความจริงฉันไม่ได้สำคัญที่เธอจะไม่ทิ้ง
ตัวนี้เป็นเลมอน GRX 200โอ้โหขี้นกครับ จอดไว้ข้างทางครับ 2 วัน
และเรื่องราวที่เกิดคือเรื่องจริงเธอคงไม่สำคัญและเธอไม่ใช่ทุก
นกขี้ใส่ครับ จะได้ล้างรถครับปีใหม่นี้ไม่ได้ไปไหนครับ
ยินดีกับเธอไม่ว่าตัวเธอจะเลือกทางไหนขอให้เธอนั้นพบแต่ความสุขสบายใจ
ว่าจะออกทริปกับพี่ๆเขาหน่อย คงไม่ได้ไปครับ
เลิ
กลุ่มสมาคมบิ๊กไบค์สมุทรปราการครับผม
ก ราต่อกัน จะไม่มีวันแอบไปพบหน้ากันโลกเรามันกลมคงแค่พบพันผ่านแค่ยิ้มให้ไม่ได้พิศวาสคนพันนั้นสันดานไม่ค่อยดี
โอ้โหมีแต่ขี้นกครับโอ้โห ดูดูดู นกอะไรวะ ขี้เต็มเลยครับโอ้โห ผมล้างได้ 3-4 วันครับนกขี้ใส่ครับ
ยินดีกับเธอไม่ว่าตัวเธอจะเลือกทางไหนขอให้เธอนั้นพบแต่ความสุขสบายใจเลิกราต่อกัน
ต้องไปล้างอัดฉีดใหม่นะครับเนี่ย ตัวจริงไม่ได้ใหญ่มากนะครับรถพอดีครับขี่เหมาะ
จะไม่มีวันแอบไปพบหน้ากันโลกเรามันกลมคงแค่พบพันผ่านแค่ยิ้มให้ไม่ได้พิศวาส
กระชับครับ ขี่กระชับ ขี่เหมาะขี่กระชับ คนตัวใหญ่ๆขี่ได้สบายนะมันขี่กระชับดีครับ
คนพันนั้นสันดานไม่ค่อยดี
ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับพี่ๆน้องๆครับ
ผ่านมาขนาดนี้แล้วหัวใจมันสลายไปเหมือนกับเศษแก้ว
ถูกใจกดไลค์ใช่กดแชร์
โดนเขาทิ้งมาสนุกตรงไหนทิ้งตรงแต่รักฉันไร้ราคาต้องมาตายแล้วกินแฮว
Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้ พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ
เธอไม่สนว่าใครจะเป็นและเธอไม่สนว่าใครจะตายเธอบังคับให้รักหรือเปล่าเลยเราไปรักเขาทิ้งให้ควายทำให้คนหนึ่งคนไปต่อไม่ถูก
เดี๋ยวถ้ามีคลิป ออกทริปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้น้องๆหนูๆดูนะครับ ขอลาไปแค่นี้นะครับขอบคุณมากคร
คนไม่เคยบอกมันัรู้แต่ที่คนนี้คือข้าวบูดอะไรที่ฉันกลัวก็มักจะเกิดจนเลยไม่กล้าเปิดใจก็ได้แต่เรา
บที่ติดตามคลิปครับขอบคุณมากครับ